สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมา craft ปืนฮิวทองนะครับและก็จะมีทรัพยากรเหลือเนี่ยก็อาจจะแวะไป craft SVD ทองด้วยนะครับทุกคนตั้งแต่ขึ้นเลเวลแปดสิบมาเนี่ยผมยังไม่ได้ craft อาวุธของเลเวลแปดสิบเลยนะฮะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะแวะมา craft สักหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวจะอัดมาให้เพื่อนๆได้ลุ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเอาไว้ดูแบบเพลินๆเนาะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม โอเคครับผมก่อนที่เราจะไป craft ปืนกันเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะว่าการที่เราจะ craft ปืนฮิลหรือว่า SVD ได้เนี่ยเราต้องทำยังไงนะพอดีว่ามีหลายๆคนนะที่คอมเมนต์มาล่าสุดเลยนะครับในคลิปที่แล้วก็มีนะมีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับการ craft นะว่าเอ้ยทำไมถึง craft ไม่ได้นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันต้อง craft ยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ให้เราเข้ามาที่หน้าที่ก่อนนะครับผมจากนั้นให้เพื่อนๆไปอัพเลเวลของอาชีพปรมาจารย์อาวุธปืนก่อนนะครับโดยการไป craft อาวุธอะไรก็ได้นะจะ craft ธนูก็ได้นะครับทุกคน craft ไปเรื่อยๆเราก็จะได้เลเวลของอาชีพนี้มานะจากนั้นเนี่ยให้มาอัพทักษะพวกนี้ด้วยนะครับผมซึ่งการที่เพื่อนๆจะ craft SVD ได้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาอัพทักษะอันนี้ก่อนนั่นเองนะครับผมและหลังจากที่อัพทักษะนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสามารถ craft ได้เลยนะเพื่อนๆจะต้องไปซื้อ blueprint ก่อนนะครับซึ่งเพื่อนๆก็เข้ามาที่โต๊ะ craft ได้เลยเนาะแล้วก็เลือกอาวุธปืนที่เราต้องการ craft นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ารับสูตรอยู่นะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่ร้านค้าอุปกรณ์นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีสูตรของปืน SVD ขายอยู่นะครับเลเวลแปดสิบเนี่ยจะขายอยู่ที่ ห้าพัน ทองนะเพื่อนๆก็ต้องมาซื้ออันนี้ก่อนนะครับผมแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถ craft SVD ได้แล้วนั่นเองนะใครที่ craft ไว้ได้เดี๋ยวก็ลองเช็คดูนะว่ามีขั้นตอนไหนที่ลืมทำไปหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามา craft ปืนฮิลกันดีกว่านะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเตรียมมาทั้งหมดสิบชุดด้วยกันนะจริงๆอยากจะเตรียมไว้สิบห้าชุดเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่พอเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ภายในสิบชุดนี้ไหมหรือว่าผมต้อง craft ต่อไปให้มันครบการันตีสิบห้าครั้งนะฮะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามา craft ครั้งที่หนึ่งกันเลยนะครับไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะอาวุธหนักนี่แบบยิ่งใช้ทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะทุกคนดูจากตัวเลขตรงนี้เลยก็ได้เนาะโอเคอันแรกนะครับผมก็ได้เป็นสีฟ้ามานะต่อไปครั้งที่สองนะครับผมก็ตาม step เดิมนะที่ผมเคยใช้นะครับถ้าสีฟ้าออกไปเยอะๆแล้วพอถึงครั้งที่ห้าเนี่ยมันเป็นการันตีสีม่วงอันนี้คือแทบจะต้องทำใจได้เลยนะเพราะว่ามันน่าจะโดนการันตีสิบห้าครั้งแน่นอนนะครับผมโอเคเมื่อกี้ก็กดครั้งที่สามไปแล้วเนาะก็ยังได้สีฟ้าอยู่นะครับครั้งที่สี่นี้ก็ออกมาเป็นสี ฟ้าอีกแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยเลยอ่าโดนครั้งที่ห้าเป็นการันตีสีม่วงแบบนี้โอกาสที่ผมจะโดนการันตีนะเยอะมากๆนะครับโอเคไปต่อกันเลยนะครับกับกระบอกที่หกนะครับผมและกระบอกนี้ก็ออกมาเป็นสีฟ้าอีกแล้วโอ้โหได้ damage บวกยี่สิบสี่มาด้วยนะแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยพวกเพิ่ม damage หรือว่า option ที่เป็นสีฟ้าคนไม่ค่อยสนใจกันแล้วเนาะเอาไปขายก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็น damage ยี่สิบสี่ถ้าเอาไปย้ายใส่เป็นอาวุธหลักอะไรเงี้ยหรือว่ากระบอกอื่นๆเนี่ยมันขายได้ดีนะเอาไปใส่ snipe เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนคือแบบเมื่อกี้กำลังพูดเพลินๆเลยคือแบบทำใจแล้วไงว่ามันน่าจะโดนการันตีหรือว่าโดนหลังกระบอกที่สิบแน่นอนนะทุกคนแต่ว่ากำลังพูดเพลินๆเลยนะสีทองมาเฉยเลยนะครับผมแล้วก็ option สีฟ้าคือแบบได้ความแข็งแกร่งของทักษะมาด้วยนะครับความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถ heal ได้แรงขึ้นนะคือมันไม่ได้ heal ได้แรงขึ้นโดยตรงนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะมีเรื่องของอ่าทักษะอะไรพวกนั้นอยู่นะครับที่ถ้าเกิดว่าความแข็งแกร่งของทักษะเรามันสูงเนี่ยเราจะ heal ได้แรงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง option นี้คือแบบดีมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเล่นปืน heal นะหมดไปทั้งหมดแปดกระบอกนะครับผมไม่โดนการันตีนะอันนี้คือโอเคถือว่าคุ้มแล้วนะครับไม่โดนการันตีคือถือว่าคุ้มแล้วเนาะและก็ผมยังเหลือทรัพยากรอีกเยอะเลยนะครับผมซึ่งน่าจะเพียงพอนะให้ผมสามารถไปลุ้นเอา SVD สีทองได้อีกกระบอกหนึ่งนะครับมาทีนี้เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวทรัพยากรมาให้มันครบกับการคราฟ SVD ทั้งสิบห้ากระบอกก่อนนะเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เตรียมทรัพยากรพร้อมเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เตรียมไว้ทั้งหมดสิบชุดนะทีแรกกะจะเตรียมไว้สิบห้าชุดแหละแต่ว่าจากสูตรที่ผมทำกับอาวุธหนักเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าลองที่สิบชุดดูก่อนมีโอกาสที่จะได้นะครับทุกคนคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆยังไงเดี๋ยวค่อยไปคราฟเพิ่มทีหลังก็ยังได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอลองที่สิบชุดดูก่อนแล้วกันนะครับไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกับชุดแรกกันเลยนะครับผมมาเรามาดูกันนะฮะว่า SVD เนี่ยจะออกครั้งที่เท่าไหร่นะครับและครั้งแรกนะครับก็ออกเป็นสีฟ้ามานะครับทุกคนมาต่อกันที่ครั้งที่สองแบบรวดเร็วเลยนะเอาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับผมมารอบที่สองได้เป็นสีฟ้าอีกแล้วนะครับและรอบที่สามนะฮะก็ออกมาเป็นสีฟ้ากับ option เจาะเกราะยี่สิบสามแต้มนะฮะซึ่งมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะหลังๆมานี้เราใช้แค่สีม่วงกันเท่านั้นนะครับผมพวกออฟสีฟ้านี่แทบจะไม่ได้ใช้ตามองเลยนะโอเคต่อไปครั้งที่สี่นะครับก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เนาะและครั้งที่ห้าอันนี้เนี่ยการันตีได้สีม่วงแน่นอนนะครับแต่ว่าสีทองออกก็ดีนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังได้สีม่วงอยู่ดีนะครับโอ้โหเหลืออีกแค่ห้าชุดนะครับผมสำหรับ SVD กระบอกนี้มาต่อกันนะครับครั้งที่หกสีม่วงโอ้โหได้ความแข็งแกร่งทักษะมาสี่สิบเอ็ดแต้มด้วยนะครับสีม่วงมาสองกระบอกแล้วอย่างน้อยๆก็เอาไปขายเอาทุนคืนได้นิดนึงนะฮะทุกคนและต่อไปครับผมสีม่วงอีกแล้วโอ้โหสามกระบอกติดครับสีม่วงสามกระบอกติดเลยครับทุกคนและโอ้โหกระบอกนี้นะครับสีฟ้านะนึกว่าจะได้แบบสี่กระบอกติดนะแล้วก็กระบอกที่เก้าก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่ดีนะครับและกระบอกที่สิบนะครับทุกคนมาลุ้นกันนะขอม่วงก็ได้อ่ะม่วงก็ได้หรือว่าทองก็ดีนะครับ สีฟ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมเพิ่มอีกห้าชุดนะครับผมเพราะดูทรงแล้วน่าจะโดนการันตีแน่ๆแล้วอันนี้นะครับโอเคครับผมก็เตรียมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปลุยกันต่อเลยนะกับครั้งที่สิบเอ็ดนะครับและก็ออกมาเป็นสีฟ้านะครับผมไปต่อกันที่ครั้งที่สิบสองเลยนะเดี๋ยวทีนี้ในระหว่างที่มันขึ้นมาเนี่ยผมจะกดย้ำไปเลยนะฮะทุกคนนี่นะครับมันเป็นสูตรเห็นไหมสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วโอเคครั้งต่อไปกดล่วงหน้าไปเลยครับผมโอเคออกมาเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็อีกทีนึง อ่ะโอเคครับผม <laughs> น่าจะโดนการันตีเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะก็ได้ SVD สีทองมาเรียบร้อยนะครับในระหว่างที่คราฟมาทุกกระบอกเนี่ยไม่มี option สีม่วงให้ผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะมาดูผลลัพธ์กันนะครับทุกคนก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ SVD เนี่ยโดนไปทั้งหมดสิบห้ากระบอกนะครับการันตีแบบเจ็บๆจุกๆเลยนะครับผมแต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับที่ปืนฮิลของผมเนี่ยโดนไปแค่แปดรอบเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกำไรเลยนะแต่ว่าทรัพยากรสำหรับการคราฟแปดกระบอกเนี่ยก็ถือว่าใช้เยอะเท่ากับคราฟอาวุธหลัก สิบห้าถึงสิบหก กระบอกเลยนะฮะทุกคนเพราะว่าพวกอาวุธหนักเนี่ยมันต้องใช้คูณสองเนาะทรัพยากรมันใช้คูณสองนะครับครับอันนี้หนึ่งกระบอกเนี่ยก็ประมาณครับอาวุธหลักได้สองกระบอกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะไม่ได้ถือว่าเกลือขนาดนั้นนะครับทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้าย option ก่อนนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมจะใช้ SVD เป็นอาวุธหลักเลยนะในเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยผมยังใช้ เอ เค เป็นอาวุธหลักอยู่นะครับทุกคน option ที่ผมสุ่มได้มาเนี่ยก็เลยมาอยู่ที่ เอ เค เนาะ SVD ผมมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น SVD อันเดิมของผมนะมีเพิ่ม damage พื้นฐานด้วยนะแต่ว่าช่วงเลเวลแปดสิบนี้เนี่ยผมจะเอาของ เอ เค อันนี้นะครับผมย้ายไปใส่ให้ SVD แทนนะมาเข้ามาที่ปรับแต่งนะครับผมจากนั้นเข้ามาที่ถ่ายทอดสถานะนะครับแล้วก็เลือกเป็น SVD level แปดสิบนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็กดโอนย้ายไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับอันนี้คือ SVD กระบอกใหม่ของผมนะก็มีทั้ง damage นะครับมี critical มีเจาะเกราะด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็น option ของเลเวลประมาณหกสิบนะถึงแม้ว่ามันจะเป็น option สีม่วงก็ตามแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะมาดู damage นะครับเห็นไหมอันนี้คือ damage ของเลเวลแปดสิบนะจะอยู่ที่สี่สิบสองแต้มถึงห้าสิบสามแต้มนะครับส่วน damage ของสีฟ้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ดแต้มเนาะก็มันอยู่ก้ำกึ่งนะครับระหว่างออฟม่วงกับออฟฟ้านะอันเนี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแย่ขนาดนั้นยังพอใช้แบบถูๆไถๆไปได้อยู่นะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็พาทุกคนมาดูเพลินๆเนาะกับการ craft ปืนฮิลและก็ SVD ทองเนาะผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ